ครับอาการนี้เพื่อนๆคิดว่าไงครับเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับเปิดสวิตช์กุญแจไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับ แต่พอแตะเบรกนะครับ หน้าไฟมาเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเป็นเพราะอะไรเนาะ
ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับกับ นูโว Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี ซี นะครับเพื่อนๆมีปัญหานะครับ ลูกค้าไปซื้อแบตมาใส่เองนะครับ หลังจากที่ลูกค้าใส่สตาร์ทไม่ติดไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะเป็นที่อะไรนะครับต่อผิดมาหรือไม่หรือว่าแบตทำการชาร์จผิดขั้วมานะครับ มันจะเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูอาการกันก่อนนะครับเพื่อนๆ
เบื้องต้นนะครับ ในวันที่ผมเอารถมาผมได้ทำการวัดแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไม่ขึ้นไฟเลย นะครับไม่มีโวลต์ขึ้นเลยแต่วันนี้ นะครับทิ้งไว้หนึ่งคืน กลับมีไฟมาเฉยเลยนะครับ นะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่ลูกแบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ลูกค้าซื้อมาเองนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ตัวที่อยู่ในรถบ้างนะครับ ตัวที่อยู่ในรถนะครับ อ่ะขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวรถนะครับมาวัดโวลต์กันก่อนนะครับเพราะว่าผมชาร์จมาแล้วนะครับ ชาร์จแล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ก็อยู่สิบสองโวลต์เกือบสิบเกือบสิบสามโวลต์นะครับ ก็ถูกช่องแล้วนะครับ ลองช่องนี้บ้างนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดแปด นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะแบตเตอรี่มี สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดแปด อยู่ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเอาเป็นง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูอาการนะครับมาดูอาการ นะครับเปิดสวิตช์ไม่มีอะไรขึ้นนะครับบีบแตรก็ไม่ดังนะครับ บีบแตรไม่ดังนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับปกติไมล์ดิจิตอลเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไมล์จะขึ้นนะครับทุกอย่างจะขึ้นจะเช็คระบบก่อนนะครับ รวมถึงไฟ engine เบรกเอ่อ engine ของเครื่องด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูที่ฟิวส์ นะครับ เราย้อนกลับมาดูที่ฟิวส์ก่อน ฟิวส์ของ นูโว Elegant จะอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับฟิวส์นะครับ จะมีฟิวส์หลักกับฟิวส์สำรองนะครับเพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยการขาดนะครับ ไม่มีร่องรอยการขาดแต่ไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมได้ทำการเช็คไปแล้วนะครับไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์ นะครับ สตาร์ทเท้าไม่ติดสตาร์ทมือไม่ได้ไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์ ในเคสนี้นะครับในเคสนี้ ผมอยากให้มาดูอาการตรงนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นอาการ อ่าแปลกๆนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายท่านอาจจะเจอไปเพื่อนๆหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นกับคำว่าอาการ กาวไม่พอ ย้ำนะครับกาวไม่พอมันจะเป็นอาการแบบนี้เด้ออันนี้สวิตช์ผมเปิดนะครับ on แล้วนะครับไม่มีไฟขึ้นนะครับดูดูที่มือเบรกนะครับ เห็นไหม นะครับถ้าผมแตะเบรกนะครับ ระบบมันจะทำงานนะครับเพื่อนๆดูดีๆดูอีกครั้งนะครับอันนี้ เปิดเปิดสวิตช์เลยนะครับเปิดสวิตช์นะครับ เปิดเปิดสวิตช์อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอผม ผมจะกดเบรกหลังนะครับ นี่เป็นอาการของกาวไม่พอนะครับอาการนี้ ต่อให้คุณสตาร์ทเท่าไหร่มันก็ไม่ติดนะครับเพื่อนๆ มันก็ไม่ติด นะครับ เพราะว่าสายกาวไม่พอนะครับในรถบางรุ่น ในรถบางรุ่นที่ สายกาวไม่พอลักษณะนี้นะครับสตาร์ทติดได้แต่เร่งไม่ขึ้นอย่างที่เคยเจอในกรณีของ Honda Click Click Airbase นะครับสายกาวที่ไปลงไปลงกาวที่ ไดสตาร์ทมันขาดไปหนึ่งเส้น เครื่องติดได้ครับ แต่เร่งไม่ขึ้นครับ ทีนี้พอเร่งไม่ขึ้น เราไปพยายามเร่งเร่งไปเร่งมา คล้ายๆกับว่าไฟมัน over นะครับไฟ over แล้วก็ทำให้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์เสียหายนะครับในเคสนั้น ในเคสของคันนั้นผมได้เปลี่ยน pusher ไปนะครับเพราะว่า พอไปต่อสายกาวแล้วรถก็ยังเร่งไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าวัดค่า pusher กลายเป็น pusher เสียนะครับ อ่ามันอาจจะมีส่วนนะครับฝากไว้นะครับเพื่อนๆว่ากาวไม่พอในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยดูอีกรอบดูอีกรอบนะครับ เห็นไหม นะครับถ้าแตะเบรกมันถึงจะขึ้นนะครับ แต่ลองสตาร์ทแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆนะครับ เท้าความกันก่อนสำหรับ นูโว Elegant คันนี้นะครับ ปัญหาของปัญหานะครับ มันอยู่ตรงที่ว่าเวลาแบตหมด ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนแบตโดยตลอดนะครับโดยที่เราแจ้งลูกค้าแล้วว่าให้เอาเขามาชาร์จอย่างน้อย เดือนละครั้งถึงสองครั้งนะครับเพราะว่ารถขับขี่ช้าและก็ระยะทางใกล้ๆนะครับรถขับขี่ช้า ในระยะทางใกล้ๆนะครับ มันจะมีปัญหาก็คือไฟชาร์จไม่ทัน นะครับ ไฟชาร์จไม่ทัน อันเนื่องมาจากสมมุติว่าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สมมุตินะครับ นี่คือการสมมุตินะครับ ฟังดีๆเด้อ เดี๋ยวจะเอามาโจมตีผมเด้อ นะครับ อย่าเอามาโจมตีผม นี่คือการสมมุติให้ฟัง เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สตาร์ทหนึ่งครั้ง กินไปหนึ่งโวลต์ ขับไปกี่กิโล รถถึงจะชาร์จเข้าเต็ม สิบสอง โวลต์ นะครับ แต่ที่แน่ๆ สตาร์ท ถ้าสตาร์ทกิน สตาร์ทหนึ่งครั้งกินหนึ่งโวลต์ ขับไปยังไม่ถึงร้อยเมตร ดับเครื่อง แล้วสตาร์ทใหม่ มันก็จะเหลือ สิบเอ็ด เหลือ สิบ เหลือ เก้า ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันชาร์จเข้าไม่ทันไง นะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบตเตอรี่ไม่พอชาร์จไม่พอชาร์จไม่ทัน นะครับ ทำให้แบตหมดนะครับ ทีนี้ ก็จะไปโทษที่ว่าเอ่อ แบตเตอรี่ไม่ดีบ้าง วงจรชาร์จไม่ดีบ้างนะครับ จริงๆแล้ว มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นอยู่ที่เราขับขี่ระยะทางสั้นๆใกล้ๆ ซึ่งไม่สามารถที่จะชาร์จไฟย้อนกลับมาคืนแบตเตอรี่ได้ทันและก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ดังนั้น ผมแนะนำอย่างน้อยสตาร์ทหนึ่งครั้งอย่างน้อยขับต้องสองโลครึ่งนะครับ สองโลครึ่งถึงจะชาร์จกลับเข้ามา อาจจะเต็มหรือไม่เต็มก็อย่างน้อยมันก็ชาร์จเข้านะครับ แต่ถ้าร้อยเมตรมันชาร์จไม่เข้าแน่นอนครับ ชาร์จไม่ทันนะครับ นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ฝาก ลูกค้าท่านที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็เอาไปเป็นความรู้นะครับ อย่างเช่นรถยนต์นะครับ เราเคยอยู่ในสายงานของแบตเตอรี่รถยนต์ แค่การเติมน้ำกลั่นเขายังให้ขับ สิบ กิโลเลยนะครับ แค่การเติมน้ำกลั่นก็ยังให้ขับ สิบ กิโลเพื่อที่จะให้ ตัวกรดกับน้ำกลั่นมันตีผสมกันนะครับ มันเดือดแล้วก็ผสมกันนะครับ มันถึงจะได้สัดส่วนนะครับเพื่อนๆ มอไซค์เราเหมือนกันนะครับ การขับขี่ในระยะ ร้อยถึงสองร้อย เมตร ไม่สามารถที่จะชาร์จไฟเข้า ได้เพียงพอและทันต่อ อ่าความต้องการ การใช้แบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นเราต้องขับในระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นนะครับ รอบเครื่องที่สูงจะชาร์จไฟที่ ที่แรงขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปไล่อาการกันต่อนะครับ ว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงครับผมเพื่อนๆครับก็กลับมากับ นูโว Elegant อีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้ปัญหาของ นูโว Elegant ตัวนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในกรณี ก่อนหน้านี้รถปกติแบตหมดแล้วก็ไปซื้อแบตมาใส่เองนะครับ ในกรณีแบบนี้เราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าใส่แบตผิดขั้วไหม ใส่ขั้วไหนเข้าไปก่อน ทำให้เกิดการอาร์ค การอาร์คที่ข้อต่อของสายไฟหรือไม่นะครับ อ่าหมายถึงแบบว่าสมมุติว่าต่อบวกต่อลบเข้าสลับกันแล้วไปเปิดสวิตช์อย่างนี้ไฟมันอาจจะวิ่งไปทางขั้วลบจุดที่ จุดที่ขั้วลบขัน ขันลงโครงลงตัวถังหรือว่าเป็นแจ็คแต่มันอาจจะร้อนแล้วมันละลายมันแยกออกจากกันมันก็เลยไม่ทำการต่อวงจรกราว นะครับหรือว่าต่อถูกแต่บางครั้งบางทีแบตเตอรี่มีการชาร์จแบบชาร์จผิดขั้วมาหรือลัดวงจรภายในก็มีส่วนทำให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดการอาร์คตรงที่แจ็คไฟสวมกันนะครับ ทำให้มันแยกตัวออกจากกันหรือเปื่อยหรือละลายนะครับมันก็เลย ไม่ลงกาวลงกาวไม่เพียงพอนะครับแต่ในเคสนี้ แต่ในเคสนี้แตะเบรกปั๊บนะครับ ระบบทำงานนะครับ ระบบทำงาน แต่ในกรณีนูโวร้อย ร้อยสิบห้าตัวกระบูตัวแรกๆนะครับถ้าแตะเบรกแบบนี้นะครับแตะเบรกแบบนี้ไฟจะกระโดดเลยนะครับไฟจะกระโดดแถวๆนี้แหละ กับแถวลวดสลิงนะครับเป็นอาการกาวไม่พอในส่วนของนูโวร้อยสิบห้าตัวนั้นนะครับ ให้ทำการต่อสายกาวเพิ่มลงตัวถังนะครับ ต่อจากขั้วแบตลงตัวถังเพิ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ากรณีเคสนั้นนะครับแต่มันก็จะมีบาง บางเคสนะครับเพื่อนๆบางเคส ไฟหน้าไม่สว่าง ไฟหน้าไม่สว่างอย่าไปมองที่หลอดไฟอย่าไปมองที่ วงจรชาร์จวงจรสร้างแสงสว่างอย่างเดียวให้มองวงจรกาวของหลอดไฟด้วยนะครับบางทีมันแดงริบหรี่ริบหรี่อยู่นะครับ เราไปต่อกาวเพิ่มเราไปขัดขั้วไฟหน้า ขัดตรงที่แป้นมันสวมกันที่เราบิดนะครับมันอาจจะหายนะครับก็ฝากไว้ด้วย นะครับเพื่อนๆแต่ในเคสนี้เอาละนะครับ ปัญหาง่ายๆนะครับของเคสนี้ ก็คือผมต้อง ไล่วงจรทั้งหมดนะครับสายกาวทั้งหมดนะครับ ว่ามันจะเป็นอยู่ที่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องหยุดภาพไว้แล้วก็ไปไล่ไล่อาการเดี๋ยวจะมาสรุปอาการให้นะครับว่าเป็นอยู่ที่ส่วนไหนของตัวรถนะครับแต่ที่แน่ๆอาการแบบนี้นะครับก็คือกาวไม่พอแน่นอนนะครับสตาร์ทบ่ติดดอกพี่น้องนะครับ สงสัยเบรกหน้าถูกตัดระบบออกนะครับก็เลยไม่ทำงานแต่ว่าเบรกหลังนะครับ แตะปั๊บ ทำงานเลยนะครับ แตะแล้วก็ทำการกดปุ่มสตาร์ทได้แต่รถไม่ติดเด้อ นะครับแต่รถไม่ติดนะครับ ที่สงสัยก็คือเหมือนกับยามาฮ่าพวก มีโอนะครับมันจะมีสายไฟอยู่สายหนึ่งเป็นสายกาวนะครับสายกาวสายเล็กที่ ลอดอยู่ ลอดอยู่ใต้ใต้ยูบ็อกนะครับเป็นสายกาวของคอยหัวเทียน ไอ้ที่สงสัยก็สงสัยตัวนั้นแหละนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองทำการรื้อถอดดูว่าจะเป็นจุดนั้นไหมจะเป็นเหมือนยามาฮ่ามีโอไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรา อ่ารอติดตามนะครับเพื่อนๆสักครู่สักครู่นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปงานกันนะครับเพื่อนๆว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุของ ไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับ กาวไม่พอ ในรถ นูโว Elegant คันนี้นะครับ นูโว Elegant นูโว หนึ่งสามห้า คาบูนะครับ อ้าวสาเหตุที่เกิดนะครับ เกิดมาจากสายกาว เส้นเล็กที่ต่อออกมาจากแบตเตอรี่เส้นเล็กนะครับ เกิดการอาร์คนะครับ เกิดการอาร์คไม่แน่น แล้วก็มีบางส่วนขาดออกจากกันนะครับเพื่อนๆ สาเหตุอันน่าจะเกิดมาจาก การใส่ผิดขั้วหรือเปล่า แบตเตอรี่ช็อตลัดวงจรภายในหรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆเราทำการต่อ นะครับทำการต่อสายกาวเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็ก ที่ขั้วลบนะครับ เส้นนี้แหละยาวลงไปใต้ยูบ็อกนะครับ เราก็ได้ ไล่แล้วก็ ทำการ ตัดต่อใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับ นูโว Elegant รุ่นนี้นะครับ ปัญหาไฟรั่วอีกปัญหาหนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ ไอตัวเรือนไมล์ดิจิตอล นะครับ เมื่อเก่ามามีการรั่วไฟรั่วภายใน นะครับ แบตเตอรี่ตกเช้ามาแบตเตอรี่หมด ตกเช้ามาแบตเตอรี่หมดนะครับ ลองถอดแจ็คเรือนไมล์ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถอดแจ็คเรือนไมล์แล้วตกเช้ามาไฟไม่หาย ไฟยังเหลืออยู่ปกติก็แสดงว่าเรือนไมล์มีอาการไฟรั่วแล้วก็กินไฟ นะครับเพื่อนๆ ครับดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเคสนี้ก็สรุปงาน สายกาวขาดสายกาวไม่พอแต่ไม่รู้ว่า เป็นเพราะลูกค้าใส่แบตเตอรี่ผิดขั้วเองหรือว่า เกิดการช็อตภายในของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ อ่ะเอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการไล่เช็คระบบไฟนะครับ ก็คลิปนี้เคสนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ